ครั้งแรกในโลกกับปฏิบัติการมุดน้ำตีผึ้ง หวนคืนกลับเข้าสู่ป่าอเมเซิน ป่าชุ่มน้ำสุดอันตราย นอกจากงูอนาคอนดากและปลาปิรันย่าแล้วในป่าแห่งนี้ยังเต็มไปด้วยสัตว์มีพิษมากมายไม่ว่าจะเป็นแมงบ้งหันหรือว่าแตนลาม ครั้งนี้เรายังคงจะร่วมเดินทางผจญภัยไปกับคิมทาฮี ชายหนุ่มกลัดมันจากเกาหลีตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อตามล่าผึ้งรังใหญ่ ศูนย์รวมเหล็กในแห่งลุ่มน้ำอเมเซินเอินเอินเอิน วันนี้เราหวนคืนมายังป่าในแถบลุ่มน้ำอเมเซิน ทางตอนเหนือตะวันตกเฉียงออก ของรัฐยูทาห์ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นกันอีกครั้ง โดยในครั้งนี้เรายังคงร่วมเดินทางมากับคิมทาฮี ชายหนุ่มกลัดมันจากเกาหลีตะวันออกเฉียงเหนือ เมืองอินชอนจังหวัดน่าน น่าเสียดายที่วันนี้ มักดมฮีผู้ช่วยของเขาไม่ว่างเนื่องจากเขาติดภารกิจในการเกี่ยวข้าวบาเล่สายพันธุ์โคโคหกที่กำลังเลี้ยงพอดีอยู่ที่นาโคก ในวันนี้เราจึงได้ติดตามคิมทาฮีแค่คนเดียวเท่านั้น การกลับมาในครั้งนี้เขาหมายมั่นว่าจะเจอผึ้งรังใหญ่ การเดินทางนั้นก็แสนสะดวกสบายแม้ว่าบางจุดนั้นน้ำจะเพียงคอ ส่วนในบางจุดนั้นก็ถึงกับท่วมหูดังกันเลยทีเดียว แต่เขาก็ไม่ย่อท้อ เดินหน้าบุกป่าฝ่าดงล้มคุบล้มคาบไปนำทาง หลังจากตามหาใช้เวลาอยู่ไม่นานราวแปดชั่วโมง ในที่สุดคิมทาฮีก็ได้โจเอะเข้ากับผึ้งรังใหญ่ รังของมันลายทำทายห้อยตะสะ อยู่กับต้นไมยราบยักษ์ เมื่อเห็นเช่นนั้น ทาฮีก็ไม่รอช้า รีบปฏิบัติการจู่โจมผึ้งรังนี้ในทันที เขาค่อยๆมอยเข้าไป มาพร้อมกับฝอยกับเผา จุดไฟแล้วก็ติดควันพอถอยๆ ในตอนนี้เขาไปใกล้รังผึ้งมากแล้ว แต่ในตอนนี้ผึ้งยังไม่ถือควัน เนื่องจากรังมันใหญ่เติบเขาเกรงว่าจะสู้บ่ไหว จึงขอใช้ฝอยกับเผาเป่าควันใส่มันจักหน่อยก็แล้วกัน เนื่องจากทาฮีนั้นเข้าใกล้รังผึ้งไม่ได้ เควินซึ่งเป็นช่างภาพของเราจึงทำการเอาควันใส่รังผึ้งแทน เมื่อเป่าควันใส่ปรากฏว่าผึ้งรังนี้เป็นรังแก ตัวอ่อนของมันนั้นเป็นรอบสองรอบสามไปแล้ว แต่ก็ถือว่ายังพอได้สแต็กอยู่ และเมื่อทาฮีเคลียร์เบิงก้อนหัวน้ำ ปรากฏว่าผึ้งรังนี้ ไม่มีน้ำเลยสักหยด
อ่อนอยู่ข้างหลังอ่อนอยู่
มีแต่น้ำทามที่อยู่ทางล่างนั้น อยากได้หลายๆก็ตักใส่ถุงเอาเอง
ตัดแหลมเป็นยังวะตัดเข้าไปมึงมีโตพุ่นแหม่
ไม่เป็นการเสียเวลาคิมทาฮีทำการตัดเอาผึ้งรังนี้ในทันที
เออ บ่จง
โดยเขาจะต้องขอตัวอ่อนไปบางส่วน
อ่อนอยู่เนี่ยข้างหลังเนี่ย
ถ้าไม่เอาไปก็ไม่ได้อะไรไปสแต็กเลย มุ่นเข้ามาบักไกล ยังไงก็ต้องขอไปบ้าง
มีดบ่ลอยน้ำเนี่ย
อย่าว่ากัน เขาบรรจงตัดผึ้งรังแรกใส่ในถุงไว้ก่อน จากนั้นเขาก็มัด แล้วก็ปล่อยมันลอยน้ำไว้
กูบอกให้มึงตัดตรงมึงก็ไปตัดแหลมอยู่
ตัวแม่ผึ้งที่ลอยอยู่ทางน้ำนั้นไม่ต้องห่วงว่ามันจะตาย
กูก็จี้บอกอยู่ก็ได
เพราะว่ามั้นจะไต่ไปขึ้นกกไม้ แล้วก็ขึ้นมาจับหางได้คือเก่า และคิมทาฮีก็ตัดเอาผึ้งตอนที่สอง เขาเหลือไว้ให้มันหน่อยหนึ่ง ในตอนนี้ตัวผึ้งที่มันตกน้ำก็พากันไต่ขึ้นไปอยู่ทางจอมหัวของเขาแล้ว หลังจากเอารังผึ้งใส่ถุงเรียบร้อยปรากฏว่ามีดที่เขาสักไว้นั้นหายไป
เอา มึงเอาซักไปแล้วมันเหลือ
งานนี้จึงต้องได้มุดลงไปหา นี่จึงเป็นที่มาของการ มุดน้ำตีผึ้ง นี่เป็นครั้งแรกของโลก กับการมุดน้ำตีผึ้ง
เห็นบ่ ไม่เห็น เอามึงก็เสียบมีดเลยล่ะเนี่ย
ไม่เคยมีใครทำมาก่อน มุดรอบแรกหาบ่เห็น
มุดลงไหม มุดลงไหม
เขาจึงต้องลงไปรอบสอง
มุดลงไป
เขามุดลงไปหามีดในรอบที่สอง ลงไปซาวเบิงอยู่โดนเติบ ซาวไปซาวมาเหมือนใจสิขาด เขาก็เลยขึ้นมาหายใจเทิงๆบอกว่าบ่เห็น
เห็นบ่
สรุปว่ามีดหาย จากนั้นเขาก็เดินทางออกจากป่า การเดินทางกลับนั้นค่อนข้างที่จะยากลำบาก เนื่องจากเขาเมื่อยมากตั้งแต่เดินทางเข้ามา และน้ำผึ้งก็ไม่ได้เลยสักหยด ได้แต่ตัวอ่อน รอบที่สองที่สามมาหน่อยหนึ่ง ก็ถือว่าพอได้สแต็ก และในตอนนี้คิมทาฮีก็กำลังเดินขึ้นฝั่ง พร้อมขาที่อ่อนเปลี้ยเพลียแรง หน้าเลี้ยงอ่อยหอย และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของรายการสำรวจโคก สารคดีระดับโคกของเราในวันนี้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนละสองครั้งให้ด้วย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดี